ปัจจุบันนี้นะคะ เราจะเป็นห่วงลูกหลานเรา ต่อไปภายหน้ากลัวว่าเขาจะหลงของอุปโลก ที่หลอกจิตหลอกใจต่างๆนะคะ เพราะว่าอาจจะผิดเพี้ยนเพราะว่า สื่อนั่นเองทุกวันนี้ สื่อมาล่อลวงมาทุกรูปแบบอะค่ะ เกรงจะเป็นภัยทางมโนกรรม เพราะว่าเวลาเราไปดูอะไรเงี้ยถ้าเรา ตัดดับไม่เป็นน่ะเราก็รับมาสิงจิตสิงใจมาลอกเลียนแบบมาทำตามเนาะ อืม ถ้าคนที่จำครูกำเนิดตัวเองได้แต่เกิดน่ะที่บรรพบุรุษหรือว่าพ่อแม่สอนมานะคะอย่างส่วนตัวน่ะ ท่านบรรจุเขาเรียกบรรจุเนาะภาษาเขมรเขาเรียกปะจ้อปะจ้ออ้อยแต่ปีกเนิด เกิดโมก็คือมีพระรัตนตรัยใช่ไหมคะก็คือมีพ่อแม่มีพระมหากษัตริย์มีคุณแผ่นดินมีคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์คือแต่เกิดเลยนะเราจำความได้อะแต่ทีนี้ที่มันหลงทางเพราะว่าไปรับขันนั่นแหละ รับขันแล้วก็ถูกแถมพอรับขันปุ๊บของอะไรก็ตามมันจะวิ่งหากัน อ่ะมันก็จะไป <laughs> หาแต่กลุ่มร่างทรงกลุ่มโมดูกลุ่มอะไรก็ชี้ทางแต่เรื่องมโนกรรมซึ่งมันก็ผิดเพี้ยนไปนั่นแหละค่ะทำให้ไม่พบความสุขทำให้มันเสียเวลาชีวิตถึง สิบกว่าปีเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไร โชคดียังมีบุญวาสนาที่ได้กลับมาเป็นปุถุชนคนธรรมดาแล้วทีนี้เรื่องของการ สอนธรรมตอนนี้ ฆราวาสอะมันออกมาเยอะซึ่ง เรามีครูบาอาจารย์สายตรงท่านไม่เห็นสอนอะไรที่ผิดแผกไปนะการจุดธูปท่านก็มีอย่างคณะพระธุดงค์เราก็เห็นธูปสามดอกอ้าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระรัตนตรัยอ่ะสามดอกที่เป็นตัวแทนก็แค่นั้นเองทีนี้เวลาเราหลังจากเราถอดถอนทุกอย่างหมดแล้วอ่ะเราไปเจออะไรที่เกินเราก็ไม่ทำนะ คือบางบางทีเราเห็นคนหลงทางมากๆเขาให้ทำเราก็เออทำทำให้ไปแต่ในจิตเราไม่ไม่คิดตามก็แค่นั้นเองเพราะว่าครูเราตอนนี้ก็คือ พระรัตนตรัยคือธูปสามดอกก็แค่นั้นเองอันอื่นเราไม่เอาแล้วเราไม่รับ เราไม่รับหรือไม่บางทีก็ใช้จิต ใช้จิตบูชาโดยที่ไม่ต้องใช้ธูปเพราะว่าอันตรายของกลิ่น กลิ่นธูปบางทีก็อาจจะทำให้สุขภาพไม่ดีได้เนาะ ก็แค่นั้นเองพอเรายึดมั่นในพระรัตนตรัยนะคะแล้วคำสอนที่ท่านสอนน่ะอย่างคณะพระธุดงค์ท่านก็สอนเอาบูชา พระรัตนตรัยให้ปฏิบัติบูชานะท่านก็พาปฏิบัติ ทุกวันทุกวันนั่นแหละให้พิจารณาทั้งพิจารณาอาหารทั้งฝึกภาวนาทั้งชี้ทางให้ได้สติเออนั่นว่าเราจะเข้าใจ ภาวนาเจริญสติมาเรื่อยๆแล้วทีนี้หลวงปู่พจน์อ่ะหกสิบเอ็ดพรรษา ท่านชี้ทางย้ำปุถุชนพยายามรักษาศีลห้าอ้าวขึ้นศาลากราบหลวงปู่ก็ย้ำแต่อันนี้แหละ แล้วก็ที่ศาลาเล็กศาลาเขียวที่วัดวิสิทธิการามนะ พยายามรักษาศีลห้านั่งกราบท่านข้างทาง ท่านก็ย้ำปุถุชนพยายามรักษาศีลห้าแล้วท่านบอกอย่าเด่นจะเป็นภัยอันนี้ท่านบอกว่าอย่าเด่นจะเป็นภัยก็น่าจะจริงเพราะว่าถ้าอะไรโดดเด่นขึ้นมาก็โอ้อาเพศเพศภัยทันทีเลยผู้คนก็จะมารุม คอมเมนต์รุม โอ้บางอย่างขนาดอยู่เฉยๆยังโดนด่าโดนว่าเลยเออเพราะฉะนั้นก็อย่าไปรับอย่าไปยุ่งอย่าไปสนใจก็แค่นั้นเองปล่อยผ่านรับไม่ได้ ของคนคนหนึ่งมันก็ของหนึ่งอย่างก็คือความคิด เพราะฉะนั้นไม่รู้ใครผ่านอะไรมา อย่าไปรับอย่าไปเอาเอาแต่สิ่งดีๆ ทีนี้พอเรามันดับมโนกรรมเป็นเราก็จะเข้าใจทีนี้ทุกวันนี้ในสากลโลกอะค่ะของอุปโลกมันเยอะของที่ไม่มีตัวตนจริงอะ อืมลองใช้สติปัญญาคิดดูนะอะไรที่ไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นอย่างเราตอนนี้เอาพ่อแม่เราเสียเราก็เคารพพี่สาวเราแทนเนาะอันนี้ตัวตนเขา ชี้ทางเราได้ทุกวันแหละเขาก็บอกเขาสอนเขาอะไรเราก็จำอ่ะจบแล้วเอาพี่สาวคนเดียวพอ เพราะว่าพระรัตนตรัยพ่อแม่เราเสียเอาพี่สาวเนาะเป็นหลักพี่สาวพี่บิตอนนี้ไปวัดเอาพี่สาวเป็นหลักหนึ่งแล้วก็ พระสงฆ์อย่างสายหลวงปู่ทองใบก็ฟังพระธรรมท่านแล้วก็ได้แล้วแหละเข้าใจแล้วพระรัตนตรัยหากเจอท่านก็จะไปกราบเพราะว่าคณะพระธุดงค์หกสิบรูปเราก็จำได้ท่านเจ้าคุณภาวนาธรรมาภินันท์เราก็จำท่านได้ท่านเป็นคนสุรินทร์เนาะ เจอเราก็จะไปกราบแต่ทีนี้ในเรื่องของการบูชาเนาะ เราก็จะมี ตอนนี้อย่างหลวงปู่พจน์ท่านละท่านมรณภาพ หลวงตาเกะท่านมรณภาพใครที่อยู่ ที่เราจะเคารพบูชาต่อไป ก็จะมี พระอาจารย์จราชหลวงตานีที่ท่านเมตตานะท่านเมตตาเรา ก็พระที่อยู่ในวัดไม้รูดท่านก็ปฏิบัติตรงทุกรูปอะค่ะเราก็ทำบุญกับท่านทุกอย่างไปตลอดชีวิตนั่นแหละหลวงปู่ท่านย้ำไว้ว่าอย่าลืมบุญมันก็จริงแม้เราจะภาวนาเจริญสติจนหลุดทุกอย่างจนรู้ว่าเออ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับตัวเราเจ้ากรรมนายเวรเรา ดับเข้าไปมันก็ไม่มีอะไรเราก็อยู่ในปัจจุบันนะคะท่านย้ำแค่ปุถุชนพยายามรักษาศีลห้า ให้อยู่กับปัจจุบัน อย่าเด่นจะเป็นภัยภาวนาให้เห็นตัวตน อันนั้นมันแก้หมดแล้วแหละ ภาวนาเห็นตัวตน มันไม่มีหรอกตัวตน เออ ถ้าเราคิดได้แค่ว่า มันไม่มีหรอกตัวตน เราก็ไม่มี มันก็จะดับทุกอย่างแหละ ที่ที่อัดตรงอัตตาอะไร คือเราไม่อยากไปรับรู้ตรงนั้นมากอะไม่จำเป็นต้องว่าเออไปโชว์ power ว่า รู้ทำนู่นนี่ รู้เดียว รู้ รู้เดียวนะคะ รู้ปฏิบัติบูชาจบแล้ว พระพุทธศาสนาท่านสอนให้พุทธศาสนิกชนที่ไม่ได้บวชนะคะ ที่ไม่ได้ อยู่ในแม่ชีพระสงฆ์อะไรอย่างนี้ ปฏิบัติบูชา แค่นั้นเอง รู้เดียวคือรู้ปฏิบัติบูชา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ธรรมะ ทุกอย่างเลยเอาของ ทุกสายมารวมกัน โดยไม่ประพฤติปฏิบัติบูชา แก้กรรมไม่ได้ ไม่สามารถหลุดพ้นได้ ทำไมเราถึงมาหลุดพ้นได้ หลุดพ้นก็อย่าไป คิดถึงขั้นนิพพานนะ มันคนละประเด็นกัน เราเอาแก้ปุถุชนคนธรรมดา ไม่จำไม่ต้องถึงขั้นนิพพาน ให้แยกให้ออก แต่เวลาคนหลงทางอ่ะ มันจะคิด มันไม่ยอมรับฟังไง เออ มันดื้อมันด้าน ส่วนตัวก็คือ แค่นี้แหละ ปฏิบัติบูชา ก็จบรู้ปฏิบัติบูชา ไม่ไม่ต้องเอาหลักธรรมอะไรเยอะ เพราะว่าครูบาอาจารย์สายตรงของเราท่านตัดกรรมแก้กรรมให้แล้วเนาะ ให้ประพฤติปฏิบัติ ก็แค่นั้นเอง ง่ายๆ พยายามรักษาศีลห้า อยู่กับปัจจุบัน อย่าดินจะเป็นภัยทำบุญตลอดชีวิต บุญของพระพุทธศาสนาครบองค์ประกอบก็ทานศีลภาวนา แค่นั้นแหละ มันก็น่าจะจบแล้วเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ ทำงานก่อน <laughs>